โลกทุกวันนี้หมุนเร็วกว่าที่เคย เทคโนโลยีดิจิทัลไม่ใช่ทางเลือก แต่คืออนาคตที่ทุกคนต้องก้าวให้ทัน คุณพร้อมหรือยัง ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์โลกดิจิทัลมีเดีย หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคโนโลยีดิจิทัลมีเดีย คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ได้ปรับปรุงหลักสูตรครั้งใหญ่ในปี พ.ศ. 2569 เพื่อให้บัณฑิตมีความรู้ ความสามารถ และทักษะการปฏิบัติที่เข้มข้น ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดงานยุคใหม่ หลักสูตรใหม่นี้ถูกออกแบบอย่างเป็นระบบ แบ่งการเรียนรู้เป็น 4 แผน และจัดหมวดวิชาให้สอดคล้องกับมาตรฐานหลักสูตร รวมทั้งสิ้น 126 หน่วยกิต สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้คือ ทักษะการสร้างสรรค์สื่อดิจิทัล การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และการออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้ และที่สำคัญ เรามีวิชาชีพบังคับที่เจาะลึกเทคโนโลยีแห่งอนาคต เช่น ระบบโลกเสมือนจริงผสม AR และ VR การพัฒนาสื่อดิจิทัลด้วยปัญญาประดิษฐ์ และการเรียนรู้การสร้างสรรค์งานกราฟิก 3 มิติและภาพเคลื่อนไหว เพื่อให้คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีดิจิทัลมีเดียที่ครบเครื่อง ปรัชญาหลักสูตรของเรา มุ่งเน้นการสร้างบัณฑิตให้เป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ พร้อมด้วย 4 องค์ประกอบที่สำคัญ 1. K ความรู้ 2. S ทักษะ 3. C อุปนิสัย และ 4. E จริยธรรม เพื่อผลิตนักพัฒนาทางด้านดิจิทัลมีเดีย ที่มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถสื่อสารและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีคุณภาพ และเป็นพลเมืองดีของประเทศ ด้วยคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ และสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ทำให้หลักสูตรของเราได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่อง เห็นได้จากจำนวนนักศึกษาที่เพิ่มขึ้นทุกปี นี่คือการการันตีคุณภาพที่เราพร้อมมอบให้คุณ อย่ารอช้า มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเทคโนโลยีดิจิทัลมีเดีย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ที่นี่เราพร้อมสร้างคุณให้เป็นนักสร้างสรรค์ดิจิทัลมืออาชีพแห่งอนาคต